วันนี้ผมก็จะพามาดูน้องมีโอของเรานะครับ น้องม่วงนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องแก้วมินิอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูน้องมีโอของเรานะครับ น้องม่วงนะครับ ผมก็ได้ซื้อกลับมาแล้วนะครับ แต่ผมขอไม่บอกราคานะครับ ว่าผมซื้อกลับมาราคาเท่าไหร่นะครับ ตอนที่ผมขายนะครับ ผมขายไปประมาณ 13,000 นะครับ ได้ทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ สภาพปัจจุบันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ ก็ได้ใส่เป็นท่อผ่านะครับ ท่อหนูลำลูกกาก็ถอดออกนะครับ มันดังเกินนะครับ ช่วงนี้ตำรวจเยอะนะครับ เขาจับนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สภาพน้องม่วงของเรานะครับ ก็จะไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่นะครับ หรือมันแปลกตาก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่านานมากครับ ไม่ได้ขี่นะครับ ไม่ได้เจอนะครับ นานมากนะครับที่ไม่ได้เจอนะครับ สภาพก็เหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่มันเก่าไปนิดนึงนะครับ สภาพนี่นะครับ ก็จะเป็นแข้งตัวเดิมอยู่นะครับ โช้คก็เป็นโช้ค YSS นะครับ โช้คตัวเดิมนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องลูก 59 สัก 3 นะครับ นี่นะครับ ก็จะไม่มีประเก็นนะครับ เจอเด็กถิ่นนะครับ เอาโหเจอวัยรุ่นนะครับ เด็กถิ่นนะครับ โหดมากนะครับ เขินซิ่งนะครับ
ว่างว่างว่าง
<laughs>
เดี๋ยวว่าอย่างอีก
สื่อมาทำคลิปดูซื้อ
แต่ก็ไปขายขึ้น
<laughs> นี่นะครับ สภาพก็จะประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ฟังเสียงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ขวัญซิ่ง
เรื่องหัวมาสิล่ะ
สตาร์ท เฮ้ยขวัญซิ่งสตาร์ทให้ฟังหน่อย สตาร์ทให้มันติดเถอะเดียวเด้อ
สตาร์ทยังไง
เบิ้ลน้ำกำเบรกหลังเด้อ
สตาร์ทยังไง
กำเบรกหลังกำเบรกหลังแน่นๆมันสิพามึงไปเด้ เดี๋ยวฟังเสียงเดี๋ยวก็จะให้ขวัญซิ่ง ไปจะ บ่ต้องกำเบรกหน้าเด้อ
เอาเฮ็ดจั่งใดวะ
ไป ก็จะมีควันนิดนึงนะครับเพราะว่ารถมันหลวมแล้วนะครับ มันนานแล้วนะครับ นี่นะ มีรอยด้วยนะครับ โอ้ดูควันครับ อุดยุงได้เลยฮะ
ไหนเอาบ่ได้
เบรกมันติด
หมูคือหลายแต่วะ
โอ้ควันเยอะจัด เออ
คือรอบ่ได้เนาะ
เอาไหมเอาไหม ว้าวแรงอยู่ตัวนี่ <laughs> น้องม่วงนะครับ
คือดังเลย
เครื่องวะ มันเก่าแล้วมันหลวมแล้ว สภาพก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เสียงก็
เครื่องซักเก่าบ่
เครื่องซักหาเอ้ยเครื่องซัก359มันหลวมแล้วนะครับ ทำมานานแล้วนะครับ
โทรมาอีก
ท่อเก่าท่อผ่าตัวนั้น ถ่ายนะเดี๋ยวจะขี่คือนี่แหละ
ถ่ายแล้วบ่นี่
เออถ่ายแล้วจับไปซื่อๆนี่แหละเดี๋ยวจะขี่
ให้ภาคอยู่วะ
เดี๋ยวเตี้ย
สวัสดีครับน้องๆวันว่างๆครับวันนี้
เดี๋ยวเอากระเป๋าออกก่อน
กลับมาอีกแล้วครับ <laughs>
ถ่ายโกโปรนำก่อน
เขาจะโดนว่าทางนี่วะ
บ่ได้ใส่กาดหามเอ้ย เฮ็ดบางไดหันนี่ มันคือบ่ปิดวะ โอเคช่างมัน โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะขี่ให้ดูนะครับเมื่อกี้ก่อนซิ่งก็ได้ขี่ให้ดูแล้วนะครับ
โคตรได้ครับโคตรได้ ควันแตก <laughs>
ลงเข้าหมูข้างในก็ได้
มึงมาทางใดขี่มาหั้น
เดี๋ยวถ่ายก่อน
ฮะ
เดี๋ยวถ่ายก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีบ้านคนนะครับ ดูได้นะครับ เป็นทุ่งนานะครับ มันเป็นสะพานนะครับ ที่เขามาทำไว้นะครับ ไม่มีบ้านคนนะครับ แต่ก็มีเถียงนาคนอยู่นะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาขี่เล่นเฉยๆนะครับ ก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าได้ซื้อกลับมาแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ